สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมคุณพระนายจากไร่พงพระยาอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีครับเราได้คิวมาปลูกมะพร้าวกันอีกแล้วล่ะครับช่วงนี้ฤดูฝนคิวแน่น สุดๆอ่ะใครที่ยังไม่ได้จองคิวก็ต้องบอกว่า ปีหน้าแล้วครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ทันจริงๆต้องปลูกแล้วจริงๆหาเอาที่สะดวกใจนะครับแปลงที่นี่นะครับ6ไร่เราใช้ต้นพันธุ์ทั้งหมด150ต้นด้วยกันครับระยะปลูกที่หลายๆคนถามมาก็คือ ของสูตรเรานะครับเราจะใช้ที่8เมตรครับดังนั้นเนี่ย6ไร่มันก็จะได้150ต้น อาจจะขาดเกินอีกเล็กน้อยอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ วันนี้ครับคำถามที่เพื่อนๆสมาชิกถามมาตลอดเลยก็คือปลูกมะพร้าวยังไงวิธีการปลูกแบบไหนการดูแลยังไงปลูกเอียงปลูกตรงแบบไหนดีกว่ากันสำหรับของผมนะครับผมก็จะใช้วิธีแล้วแต่ลูกค้านะฮะถ้าลูกค้าอยากจะปลูกเอียงผมก็ปลูกเอียงให้อยากจะปลูกตรงผมก็ปลูกตรงให้ถ้าบอกว่า เอาที่คุณพระสบายใจ ผมปลูกตรงครับสังเกตจากต้นนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วนวิธีการปลูกยังไงขุดหลุมลึกแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไม่มีใครหรอกที่ไม่รักเมืองไทย เมืองไทยงดงามตามวรรณคดี จงภูมิใจเถิดเกิดมาเป็นคนไทย เหนือกลางอีสานใต้งดงามในทุกฤดู จะชวนมาสูดอากาศให้เต็มปอด แล้วชวนมากอดเมืองไทย เรารักประเทศไทย ท่องเที่ยวไปให้สุดทาง ชายระวีสวัสดี
การปลูกมะพร้าวให้รอดจะว่าง่ายมันก็ง่ายจะว่ายากมันก็ 50-50 ครับ ในการปลูกมะพร้าวของไร่พงพระยาไม่ใช่อยู่ๆเราไปขุดหลุมโชะโชะแล้วก็วางมะพร้าวลงไปปลูกเลยนะครับ ต้องมีการเดินสำรวจพื้นที่เพื่อกำหนดจุดปลูกว่าจุดไหนเหมาะสมไม่กีดขวางทางเข้าทางออกจากนั้นก็จะทำการวัดระยะวางแนวขึงเชือก เพื่อให้เป็นแนวเส้นตรงดูสวยงามรับกันทั้งแปลง ทำการมาร์กจุดเพื่อให้ได้ระยะห่างของต้นมะพร้าวที่เหมาะสมอย่างสูตรของไร่พงพระยาจะใช้สูตรระยะห่างที่ 8x8 เมตรในการปลูกมะพร้าว ผมเรียนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าการปลูกมะพร้าวจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้บริการของผมให้มาปลูกก็ได้ครับ ปลูกไม่ยากขุดหลุมโป๊ะเอามะพร้าวลงใส่ปุ๊บเอาดินกบปั๊บจบกระบวนการง่ายๆเพื่อนๆทำเองก็ได้ครับใช้เวลาสักวัน2วันก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าไม่ว่างไม่มีคนไม่อยากใช้เวลามาทำเรื่องแบบนี้ ก็มาใช้บริการของทีมงานไร่พงพญาเราครับ ซึ่งนอกจากจะได้ต้นมะพร้าวที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว เรายังมีเทคนิคการปลูกเล็กๆน้อยๆทำให้มะพร้าวเติบโตได้ดีในฤดูฝน ดูเป็นแนวมาตรฐาน ถ่ายรูปส่งเขตหรืออบต.ประเมินภาษี ลดภาษีได้ทันที แถมดูดีและก็สวยงามด้วยครับ หลังจากที่ได้จุดที่ต้องการแล้วเราก็จะทำการขุดหลุมปลูก ในการขุดนั้นเราก็ใช้เครื่องเจาะดินมาเป็นเครื่องทุ่นแรง เพราะบางแปลงบอกเลยว่าดินแข็งขุดยากมากๆ หรือดินนิ่มมากๆ โดยเฉพาะดินเหนียวยิ่งขุดยากนะครับ ไม่ใช่ว่าดินนิ่มแล้วจะขุดได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใช้เครื่องเจาะมาขุดแล้วก็จบกันครับ เรายังคงต้องใช้จอบขุดด้วยแรงงานคนในการขยายหลุมอีกด้วย ดังนั้นเพื่อนๆที่บอกว่าทำไมค่าใช้จ่ายเยอะจังขุดง่ายๆแค่นี้ ผมก็อยากจะให้ลองมาขุดกันเองดูครับ เราใช้จอบขุดเพื่อขยายหลุมให้กว้างขึ้น ก่อนที่จะทำการใส่ปุ๋ยรองก้นลงไป ปุ๋ยนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรพิเศษนะครับ จากนั้นจึงวางมะพร้าวลงไปทีหลัง คำถามยอดนิยมก็คือต้องขุดหลุมลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ ผมเห็นที่เขาเขียนแนะนำตามสื่อต่างๆ ก็คือลึก 50 เซนกว้าง 50 เซน แต่สำหรับผมแล้วขุดพอให้ได้วางมะพร้าวลงไปก็พอแล้วครับ แต่เทคนิคหลังจากนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องใช้ประสบการณ์ในการทำ เราจะขุดหลุมฝังมะพร้าวลงไป จากนั้นก็จะทำการเซาะร่องเพื่อให้มีร่องน้ำในการที่เวลาเรารดน้ำลงไปหรือฝนตกเนี่ยน้ำก็จะยังคงค้างอยู่ภายในร่องหลุมที่เราทำไว้ครับ เพื่อให้มะพร้าวได้น้ำอย่างพอเพียง ส่วนดินที่เราขุดพูนขึ้นมาอันนี้ ก็ต้องบอกว่ามันคือสูตรของไร่พงพระยา ส่วนใครจะทำแบบไหนก็แล้วแต่ชอบใจ สูตรใครก็สูตรใครครับ ทำไมต้องทำแบบนี้ เอาไว้จะมาอธิบายในคลิปต่อไป การปลูกมะพร้าวในฤดูฝนต้องระวังมากๆครับ การปลูกฝังครึ่งลูก เวลาเจอฝนชุกๆแรงๆติดต่อกัน มะพร้าวลอยไปกับสายน้ำ เห็นกันมาบ่อยมากๆเลยครับ ส่วนจะปลูกเอียงปลูกตรง หันไปทางทิศไหน เอาที่ชอบใจครับ สูตรใครก็สูตรใครไม่ว่ากัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอตอบคำถามเพื่อนๆสมาชิกในเรื่องของระยะปลูกเท่าไหร่หลุมลึกเท่าไหร่ใส่อะไรลงไป ถ้าหากว่ายังมีข้อข้องใจ ก็โทรมาสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 489 8888 หรือแตะไลน์แอดนะครับจากลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมให้ไว้ด้วยนะครับ ก็จะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเข้ามาต่างๆ ได้ทั้งหมด สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามชม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้ที่โลโก้ตรงกลางนี้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมะพร้าวสำหรับวันนี้ผมคุณพระนายจากไร่พงพระยาอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวัสดีครับ